ดูโฆษณา 30 วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
ราชาหลานหลิง ราชานักแสดงตอนที่ 83 ข้างนอก วันนี้เสี่ยฉิงดูมีความมั่นใจแปลกๆแฮะ อาเหยียน เราต้องไปแต่งหน้ากันแล้วล่ะ พวกคุณรอก่อนนะ ตอนนี้สตูดิโอเอติดคิวถ่ายอยู่ คุณหยินชวน ไปถ่ายซ่อมฉากที่แล้วกับคุณลู่หลานก่อนนะครับ ส่วนฉู่เหยียนถ่ายกับเสวี่ยฉิงต่อก่อนนะ ได้ครับ ค่ะ อาเหยียน ห่างกันแค่ครึ่งวันเอง ไม่ได้ตายจากกันซะหน่อยนะ ป่าแถวนี้ไม่ค่อยปลอดภัยระวังตัวด้วยนะ รู้แล้วนะ กองถ่าย บ้านฉันมีหมาน้อยน่ารักนุ่มนิ่มด้วยล่ะ ฮ่าฮ่าฉันน่ะเลี้ยงแมว แค่ได้เก็บอึมันก็ดีใจแล้วล่ะ นี่คุณชูเหยียนเลี้ยงสัตว์ตัวไหนไหมคะ เขาไงคะ สัตว์เลี้ยงของฉัน ไม่เลือกกินแถมยังเชื่อฟังอีกต่างหาก เรียกเมื่อไหร่ก็มาหา เออ <laughs> ฟังดูเหมือนเลี้ยงหมาเลยนะคะ เหมือนพันธุ์ฮัสกี้เลย จะเทียบกับแมวได้ยังไง ดูเจ้าสโนไวท์ของฉันสิ นี่ ทั้งสวยทั้งฉลาดดูดี นี่สิ ถึงเรียกว่าสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุด ลองจับดูหน่อยไหมจ๊ะ ฉูเหยียน เมียวเมียวเมียวยายเสี่ยวฉิงรู้ว่าฉันกลัวแมว ยังจะเอามาเข้าใกล้อีกเนี่ย ไม่ล่ะ ฉันไม่ค่อยสนใจแมวน่ะ หนาวไหมคะคุณชูเหยียน ผมเสื้อไว้ก่อนนะคะ กัญชาแมว เจ้าแมวน้อย เราไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันนะจ๊ะ ในป่า อย่าตามมานะ อีกฝั่งหนึ่ง บ้าจริง ทำไมเธอมาคนเดียวล่ะ บ้าเอ้ย ราชาหลานหลิง ราชานักแสดงตอนที่ 84 หน้าผา หากได้ความลับบางอย่างของตระกูลเกาแล้วก็ คงจะต้องทำอะไรบางอย่างกับผู้หญิงคนนี้ซะแล้ว กองถ่ายแย่แล้วเกิดเรื่องกับชูเหยียนแล้วค่ะ อะไรนะ ชูชูตกหน้าผาเหรอ คุณก็หญิงชวน ผมจะไปตามหาเอง ในถ้ำ
ปวดหัวจัง ฉันตกลงมาจากหน้าผาสูงขนาดนั้นแต่ทำไมไม่เป็นไรเลย นี่คุณคือ ในโรคจิตที่เป็นลมในห้องแต่งวันนั้นนี่นะ
เข้าใจผิดแล้วล่ะ และที่จริงผมเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าช่วยคุณไว้นะ
ทำไมคุณถึงเจ็บหนักขนาดนี้ ฉันจะช่วยนะคะ อย่าดิ้นสิคะ ฉันว่ากองถ่ายคงไม่ตามมาเร็วๆนี้แน่ ต้องหาอะไรกินไว้ก่อน คุณรอฉันอยู่ที่นี่นะคะ
ผู้หญิงคนนี้น่าสนใจดีแฮะ ตามไปดูหน่อยดีกว่า ในป่า
ให้ตายเถอะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ฉันเจ๋งสุดยอดเลย ทำไมขนเยอะขนาดนี้เนี่ย เอากลับไปทำให้ช่วยอุ่นดีไหมนะ
ทำไมไม่ระวังอะไรเลยนะ เดินเข้าไปในดงหมาป่าแท้ๆ
ดีจัง คืนนี้จะได้นอนอุ่น เดี๋ยวนี้สิฉันเก็บมาหมดเลยนะ ฉันให้คุณหมดเลย คุณบาดเจ็บต้องกินเยอะๆนะคะ
ไม่ละ ผมไม่หิวนะ
เห็นนางเอกของเราวางมาดขนาดนี้นะคะ แต่พอมาอยู่ในชีวิตที่อยู่ในป่า ก็ดูเหมือนจะทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะ ต้องให้น้องหัวเหลืองมาคอยช่วยนะคะ ก็พระเอกกับน้องหัวเหลืองมีเรื่องบางอย่างที่เชื่อมต่อกันอยู่ อาจจะเป็นคู่แค้นกัน ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะคะ อยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็ต้องรอติดตามนะคะ